ครับ ผมจะเอากล้วย สายพันธุ์ น้ำว้าพันธุ์พิเศษที่มีราคาแพงครับผม แล้วก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนครับ เพราะว่าผมซื้อมา ก็หน่อหนึ่งก็200-300ผมซื้อมาแล้วก็มาขยายพันธุ์ แต่ก่อนผมปลูกไว้4หลุมตรงนี้ครับ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็รอดอยู่หลุมเดียวครับ ผมซื้อมาจากสวนสุขครับ คือเขาขายกันก็ถ้าทั่วไปก็500ครับ ขายอย่าง ก็มีหน่อเล็กหน่อใหญ่ครับ หน่อละ500ก็มี ก็คล้ายๆกับกล้วย เขาเรียกว่ากล้วยคล้ายๆกับว่ากล้วย แบบสายพันธุ์ทางญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ สายพันธุ์แบบญี่ปุ่น ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าครับ กล้วยน้ำว้าญี่ปุ่นใช่หรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้ครับ ข้อมูลผมอาจจะไม่แน่นพอ เพราะว่าผมซื้อมาปลูกนานแล้วครับ แล้วก็มันก็เริ่มให้ผลผลิตออกดอกออกผลครับ เพราะกล้วยพันธุ์นี้จะไม่ตายภายเลยครับ เขาขายกัน ถ้าคนเขา กินเขารู้ครับ เขาขายนี่ครับ ขายเป็นหวีครับ หวีละ100 บาทครับ ก็ราคาก็จะแพงกว่ากล้วยน้ำว้าทั่วไปนะครับผม อันนี้นับได้ก็นับได้หลายหวีครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ ซึ่ง เป็นพันธุ์ที่หายากครับ แล้วก็ ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่รอดครับ แต่ตอนนี้ก็ขึ้นมา ผมเอาออกไปแล้ว4หน่อครับผม ครับมีคน สนใจ อยู่ครับ แต่ว่าหน่อใหญ่อย่างนี้ก็อาจจะแพงครับ ส่วนมากเขาจะซื้อหน่อเล็กกว่านี้ครับผม อันนี้ก็มี ต้นมีต้นพี่เลี้ยงด้วยครับ ใบก็ใบใหญ่ด้วยครับ ใบ มันต่างจากกล้วยน้ำว้าที่เห็นทั่วไปนะครับ ต่างกันมาก สังเกตใบครับ สังเกตเครือด้วยครับ อันนี้ผมก็อัดปุ๋ยขี้วัวครับ ปุ๋ยขี้วัวแล้วก็เศษใบไม้ ทับไว้ครับผม ดูครับใหญ่ครับ สังเกตครับผู้ใหญ่ปลีใหญ่มากเลย แข็งแรงมากครับ ดูครับผู้ใหญ่ ต้องหาอะไรมาลองไว้ครับผมไม่งั้นก็ไม่ได้ครับ ครับผมจะปลูกไว้ทำพันธุ์ครับ ไว้ขยายครับ ตัวนี้ก็ ไว้ขายจะลองดูครับว่า จะขายได้เหมือนที่เขาพูดไหมครับ ว่า หวีละ100 บาทครับผม ครับก็ประมาณนี้ครับ เอามาให้ชมกันนะครับ ครับกล้วยนี้หายากครับพันธุ์ที่หายากครับ หายากมากในโซน นี้ครับ ส่วนมากเขาไม่ค่อยรู้กันครับ ส่วนมากเขาก็จะปลูกแต่น้ำว้า กล้วยน้ำว้าที่ตายพายครับ ทั่วไป พันธุ์มะลิอ่องอะไรอย่างนี้ครับ ส่วนมากเขาจะปลูกพันธุ์นั้นครับ แต่ว่านี่ผมกล้าเสี่ยงครับ ผมกล้าซื้อหน่อในราคาที่ หลายร้อยบาทครับผม ผมกล้ามาลองดูแล้วผมก็จะขยายให้เต็มสวนข้างหลังบ้านนะครับ เต็มเลยครับ ปลูกไว้ ขยาย ปลูกไว้ขายหน่อครับผม ทีนี้ผมก็อยู่ได้แล้วครับ ครับผม